โค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปี Honda เตรียมงัดบัตรเด็ดหวังน็อกคู่แข่งด้วย CR-V โฉมใหม่สุดปัง กำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมาย เพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ สนับสนุนโดย Compact Brake เบรกยอดขายอันดับหนึ่ง เชื่อมั่นในคุณภาพ เชื่อมั่นใน Compact ยิ่งใกล้สิ้นปีเท่าไหร่ค่ายรถก็ยิ่งเตรียมเซอร์ไพรส์หวังมัดใจแฟนๆโกยทรัพย์รับยอดช่วงโบนัสออกพอดี มีหรือที่ค่ายรถยักษ์ใหญ่จากญี่ปุ่นจะอยู่เฉย วันนี้ที่สุดเลยขอพาทุกคนไปยลโฉมรถ Compact SUV ขวัญใจคนรักครอบครัว อย่าง Honda CR-V โฉมใหม่ที่เราเคยตามรอยกันมาแล้วตลอดทั้งปี พร้อมรีวิวจากนอกแบบจุใจทั้งรุ่น ห้า และ เจ็ด ที่นั่ง บอกเลยงานนี้เด็ดจริงไม่จกตา ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเราขอพาทุกคนนั่ง time machine ไปดูสเปคของ All New Honda CR-V ที่เราเคยทำคลิปสรุปไว้กันหน่อยดีกว่า CR-V โฉมใหม่นี้นับว่าเป็นเจเนอเรชันที่ หก ซึ่งหากเทียบกับ Gen ห้า โฉมก่อนจะพบว่า น้องใหม่คันนี้ใหญ่ขึ้นในทุกมิติ ยาวขึ้น แปดจุดสี่ เซน กว้างขึ้นเกือบ หนึ่ง เซน สูงขึ้น ศูนย์จุดสาม เซน และมีระยะฐานล้อยาวขึ้นถึง สามจุดแปด เซน หากพูดถึงขุมพลังบอกเลยว่าไม่ธรรมดา เวอร์ชันต่างประเทศมีให้เลือกถึง สอง แบบโดยเครื่องบล็อกแรกจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่ สูบเทอร์โบ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สองร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที เครื่องพื้นฐานเดียวกับ Civic และ Accord Turbo ที่ขายในบ้านเรานั่นแหละ ส่วนขุมพลังที่ สอง คือเครื่องยนต์เบนซินไฮบริด อี เอช อี วี สอง ลิตร สี่ สูบ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว ให้กำลังสูงสุด สองร้อยเจ็ด แรงม้า แรงบิด สามร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ออโต้ อี ซี วี ที การออกแบบภายในบอกเลยต้องร้องว้าว เพราะนี่มันเหมือน Honda Civic โฉมล่าสุดกันชัดๆ เน้นความเรียบง่ายสไตล์มินิมอล พร้อมจอมาตรวัดดิจิตอลขนาด เจ็ด นิ้ว และจอกลาง Infotainment ระบบสัมผัสขนาด เจ็ดถึงเก้า นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อย รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมกับเครื่องเสียง Bose ลำโพง สิบสอง ตำแหน่งรอบทิศทาง เบาะคนขับปรับไฟฟ้า แถมยังมีหลังคา moonroof เอาไว้นอนดูดาวรับลมหนาวยามค่ำคืนให้มาอีกด้วย และที่พีคสุดๆ คือทางค่ายมีการปรับองศาเบาะนั่งแถวหลังของ CR-V โฉมใหม่ให้เอนมากขึ้นกว่าเดิม หวังเพิ่มความสะดวกสบายให้กับคนนั่งหลัง สามารถปรับเอนได้มากถึง แปด ระดับ ตัวเบาะยังสามารถพับแบบ หกสิบสี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายได้อีกด้วย และสำหรับใครที่มีครอบครัวใหญ่ ขอแอบกระซิบนิดหนึ่ง ว่าตอนนี้พี่จีนเขาแซงหน้าประเทศอื่น เปิดตัวขายรุ่น เจ็ด ที่นั่งแล้วด้วยนะ ก่อนที่เราจะพาไปดูรีวิวจากนอกกันแบบถึงพริกถึงขิง ฝากแวะกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะครับ ณ วันที่เราทำคลิปนี้เจ้า CR-V โฉมใหม่ได้วางขายที่เมืองนอกเรียบร้อยแล้ว เราเลยจะขอพาทุกคนบินลัดฟ้าไปดูรีวิวจาก สอง ทวีปกันแบบจัดเต็ม เริ่มจากสื่อยานยนต์ CarGurus จากอเมริกา ได้รีวิว CR-V Hybrid ตัวท็อป ห้า ที่นั่งไว้ว่า ดีไซน์ภายนอกถือว่าสลัดภาพจำเก่าๆได้แบบไม่เหลือเค้าเดิม เพราะโฉมเก่าจะมีดีไซน์ที่ค่อนข้างเรียบง่ายง่ายไม่ได้ดูโดดเด่นเท่าไหร่นัก ผิดกับโฉมใหม่ที่มาในลุคสปอร์ตพร้อมหน้ารถที่ยาวขึ้น ถ้ามองด้านข้างดีๆ จะเห็นว่าฐานล้อยาวขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด พอขยับเข้าไปนั่งภายในก็รู้สึกได้ทันทีว่า CR-V โฉมใหม่คันนี้แอบคล้ายกับ Civic โฉมล่าสุด จอกลางมีขนาดใหญ่สุดถึง เก้า นิ้ว แถมเป็นค่ายญี่ปุ่นทั้งที ออปชั่นก็จัดเต็มไม่แพ้ใคร โดยเบาะคนขับจะเป็นแบบหนังสังเคราะห์ สามารถปรับไฟฟ้าได้มากถึง สิบ ทิศทาง พร้อมฟังก์ชัน Memory Seat สอง ตำแหน่ง นอกจากนี้บริเวณพื้นที่ด้านหลังก็กว้างสุดๆ คนสูงเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนสองคนสามารถนั่งยืดแข้งยืดขาได้สบายๆ แต่ยังสามารถปรับเอนเบาะได้มากถึง แปด ระดับ อื้อหือแบบนี้จะเปลี่ยนบรรยากาศทำกิจกรรมอเนกประสงค์บนรถก็น่าจะสะดวกสุดๆไปเลยสิเนี่ย พอลองขับจริงก็สัมผัสได้ถึงความแรงของเครื่องไฮบริดที่ทั้งแรงและสปอร์ตขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด มีแรงบิดมากกว่าเครื่องไฮบริดตัวเก่าราวๆ ยี่สิบ นิวตันเมตร นอกจากนี้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อก็สามารถส่งกำลังไปยังล้อหลังได้มากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ตัวรถเกาะถนนได้ดีกว่าเดิม ส่วนช่วงล่างก็ถือว่าค่อนข้างโอเค ไม่ได้แข็งหรือนุ่มจนเกินไป บวกกับการที่ตัวรถมีอาการ body roll น้อยกว่าเก่า ติดก็ตรงเวลาเข้าโค้งนี่แหละ ที่ตัวรถยังแอบออกอาการย้วยบ้างเล็กน้อย ส่วนจุดที่พิเศษสุดๆ คือหากเราปรับเป็นเกียร์ B ในรุ่นไฮบริด ตัวรถก็จะทำงานคล้ายกับโหมด One Pedal ในรถไฟฟ้าทันที พูดง่ายๆ เวลาถอนคันเร่งทุกครั้ง รถจะเกิดอาการหน่วงเพื่อปั่นไฟกลับเข้าไปในแบตเตอรี่ได้อีกด้วย เอาเข้าจริงก็ดูเหมือนว่าทางค่าย จะวางตัว CR-V โฉมใหม่ให้ดูพรีเมียมกว่าเก่า ด้วยการตัดรุ่นล่างสุดออกไปจาก line-up และเพิ่มออปชั่นแบบจุกๆเข้ามาแทน บวกกับสมรรถนะตัวรถ เครื่องยนต์ไฮบริดที่แรงแบบเต็มคาราเบล และช่วงล่างที่ค่อนข้างโอเคด้วยแล้ว ก็ยิ่งทำให้รถคันนี้กลายเป็นรถ Compact SUV ที่น่าสนใจไม่น้อย แต่รีวิวแค่ที่เดียวอาจจะยังไม่จุใจ เราเลยขอพาทุกคนข้ามน้ำข้ามทะเลไปดูรีวิวจากแดนมังกรกันบ้าง โดยสื่อยานยนต์ชื่อดัง อย่างต้าเจี้ยช่วยเยียนรุ่น ได้ลองขับ CR-V รุ่น หนึ่งจุดห้า Turbo เจ็ด ที่นั่งและรีวิวเอาไว้ว่า เบาะแถวสองจะมีพื้นที่กว้างมาก ตัวเบาะปรับเอนได้เยอะสุดๆ แถมยังสามารถเลื่อนเบาะให้ชิดกับแถวหน้า เพื่อเพิ่มพื้นที่ legroom ให้เบาะแถวสามได้อีกด้วย ถ้าเว้ากันตรงๆ พื้นที่แถวหลังสุดรวมไปถึง headroom ถือว่าค่อนข้างแคบ พื้นที่ช่วงขาเหลือแค่ประมาณ สอง นิ้วสอดเท่านั้น หากใครสูงกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนอาจจะนั่งไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ส่วนพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายก็มีความจุพอๆกับรถแวนทั่วไป และหากเรายกแผ่นรองพื้นให้เสมอกับเบาะแถวสาม ก็จะสามารถพับเบาะให้เนียนกริบไปกับพื้นตัวรถได้ แต่ถ้ายกแผ่นรองออกเมื่อไหร่ ก็จะมีพื้นที่เล็กๆ ไว้ซ่อนเงินจากคุณภรรยา เอ้ย ไว้เก็บยางอะไหล่และอุปกรณ์ฉุกเฉินได้อีกด้วย พอได้ลองขับก็รู้สึกว่าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบนั้นโก้จริงๆ เพราะถึงแม้ตัวรถจะมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะ แต่ตัวเครื่องก็ถือว่าแรงดีใช้ได้ น่าเอาไปซิ่งส่งลูกๆที่โรงเรียนเหมือนกัน ส่วนจุดที่ประทับใจสุดๆ ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องเสียงเครื่องที่เงียบกริบ เวลาเหยียบคันเร่งแซง แถมการเก็บเสียงก็ถือว่าทำได้ดีมากๆ หากใครกำลังมองหารถครอบครัวที่มีความหรูหรา และแฝงไปด้วยความสปอร์ตสไตล์ญี่ปุ่นแล้วล่ะก็ บอกเลย CR-V คันนี้อาจเป็น safe zone ที่ดีสำหรับคุณ ในอเมริกา CR-V รุ่นเริ่มต้น อี เอ็กซ์ จะมีราคาอยู่ที่ สามหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบห้า ถึง สามหมื่นห้าพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งล้านห้าแสน บาท แพงขึ้นกว่าโฉมเก่าเล็กน้อย ส่วน CR-V รุ่นน้ำมันล้วนฝั่งที่จีนที่เพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆ จะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันเก้าร้อย ถึง สองแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งล้านสามแสน บาท และสำหรับใครที่กำลังรอรุ่น Plug-in Hybrid อี พี เอช อี วี อาจจะต้องลอยคอรอคอยกันอีกสักพัก เพราะไม่แน่ว่าทางค่ายอาจกำลังเตรียมเซอร์ไพรส์แฟนๆ ช่วงปี สองพันยี่สิบสาม อยู่ก็เป็นได้ ส่วน Honda CR-V โฉมปัจจุบันที่ขายในไทยมีราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นเก้าพัน ถึง หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท และแว่วๆมาว่าทาง Honda ประเทศไทย เตรียมรุกตลาด เอส ยู วี แบบทันใจเวโจ ด้วยการเปิดตัว Honda CR-V โฉมใหม่ตามติดเมืองนอกแบบไม่เว้นช่วงให้หายใจหายคอกันเลยทีเดียว คาดว่าอย่างเร็วสุด เราน่าจะได้ยนต์โฉมน้องใหม่คันนี้ ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง ในงาน Motor Expo แถมดูทรงแล้ว Honda อาจจะวางขายแค่รุ่น Hybrid อี เอช อี วี ตามรอย เอช อาร์ วี โฉมใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไป ส่วนราคาขายนั้น หาก Honda เคาะราคาออกมาแพงกว่าโฉมเดิม ศึกครั้งนี้อาจไม่หมูเหมือนครั้งก่อนๆ เพราะรอบนี้มีคู่แข่งจากค่ายจีนที่กำลังครองตลาดอยู่ อย่าง Haval เอช ซิกซ์ และ เอ็ม จี เอช เอส ซึ่งมีรุ่น พี เอช อี วี ให้เลือกด้วย ถือว่า CR-V เสียเปรียบในเรื่องของราคาและออปชั่นอยู่ไม่น้อย Honda CR-V ถือเป็นรถ C-SUV ที่ครองใจคนไทยมานานแสนนาน ซึ่งถ้าทางค่ายอยากจะเรียกคะแนนเสียงหวังทวงพื้นที่ในหัวใจจากแฟนๆในบ้านเรา อาจจะต้องวางราคา สเปค และออปชั่นให้ดี เพราะหากเดินหมากผิดอาจพลาดท่าเสียทีให้คู่แข่งจากแดนมังกรก็เป็นได้ และคุณล่ะครับ แอบเตรียมเงินจองคันนี้กันแล้วหรือเปล่า มาร่วมคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดปุ่มติดตามที่สุดได้ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจและให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเรา สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ